สวัสดีครับวันนี้ขอนำเสนอเมนูต้มยำปลาช่อนเมนูบ้านๆง่ายๆนะครับ เครื่องปรุงก็ต้มยำทั่วไปนะครับ ใช้พริกมาม่าเสริมเข้ามานิดหน่อยนะครับ อันดับแรกเราตั้งกระทะให้ร้อนนะครับ แล้วก็เอาพริกหัวหอมกระเทียมไปคั่วให้มันหอมนะครับ ให้มันสุกให้มันแบบไม่ไหม้ได้กลิ่นหอมนะครับ พอได้ที่แล้วเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปได้เลยตามด้วยรากผักชี แล้วก็ผงชูรสแล้วก็มะขามเปียก แล้วก็ตามด้วยเครื่องต้มยำคือขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับผมแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาลงไปเออลืมใส่พริกมาม่าไปด้วยนะครับ พอน้ำเดือดขึ้นมานิดหน่อยเราก็ใส่หัวปลาลงไปก่อนเพื่อให้น้ำซุปมันเข้มข้น พอน้ำซุปได้ที่แล้วเราก็ใส่เนื้อปลาตามลงไปเลยครับผมอันเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาซอยต้นหอมผักชีโรยหน้าไปเลยโอ้โหกินแบบแซ่บๆเปรี้ยวไปเลย